อยู่แนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อนางสาวปวลิสาแสงอรุณเลขที่สิบสามห้องแปดสองสามค่ะ
ชื่อนางสาวสิริยาพรจันทรมณีมห้าห้องแปดสองสองเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ
อ๋อชื่อกฤษดาพิญโยจิตห้องแปดสองสามเลขที่สามหกค่ะ
และดิฉัน ชื่อนางสาววราภาพรหมพันธ์เลขที่ 24 ห้อง 823 นะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่สวนร้อยปี ตรงไหนนะหลังจุฬาค่ะ แล้วก็ได้มาเดินออกกำลังกายกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะ
จริงเมื่อกี้แบบ
อุทยานอุทยานหนึ่งร้อยปีจุฬาค่ะอาจารย์
อุ๊ยใช่
คือแบบ
เป็นที่แปลกใหม่สำหรับพวกหนูมาก
พวกหนู health healthy มาก
Healthy
เพราะว่าพวก พูดไปเถอะสุดท้ายก็ตัดเสียงใส่อยู่ดี
ไม่มึงกูขี้เกียจตัดละ
เออ เพราะว่าพวกหนูคือสี่พี่น้องค่ะห้าห้าสี่สี่ห้า
ที่จริงมีห้าพี่น้องแต่ว่าอีกคนนึงเขากำลังไปทำภารกิจอันสำคัญ
จริงค่ะ ไปทำภารกิจสำคัญค่ะ
ใช่ค่ะ
พวกหนูเป็นห้าคน
กู้ชาติ
เป็นห้าพี่เป็นครอบครัวตัวปวด
เฮ้ยแต่อาจารย์สวนแบบน่ารักมาก
มึง
ถึงอาจารย์จะฟังถึงตรงนี้หรือไม่ถึงหนูก็ไม่รู้นะ
ใช่อาจารย์
แต่สวนน่ารักมากอาจารย์
ใช่ไหม
ถ้าว่างๆอาจารย์มานะจริงๆเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
พ่ออย่าลากไก่ไปกินในน้ำอ่ะ
อาจารย์พวกหนูเจออะไรก็ไม่รู้
อยาก อยากเล่น ไม่ใช่ มันเป็นน้ำพูด
อ๋อจริงเหรอเอาไปเดินต่อ อาจารย์เพื่อนหนูกำลังปั่นจักรยานออกกำลังกายเฮ้ยมันได้นะโอ้ยสู้ๆ
เร็วเร็วโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากได้ไหม
มาเร็ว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 ฮึดจัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยวิดจำวิดเอ้ยวิดจำวิดเอ้ย
พอเหยอ้วนลง ลงเหอะมึง
และนี่นะคะ ก็คือกลุ่มน่ารักน่ารักของพวกเราเองนะคะ อาจารย์ กูว่าคลิปนี้ไม่น่าได้ส่ง
ส่งเหอะ
ไปค่ะเดินกันต่อ
หนูไม่อยากทำคลิปใหม่แล้ว
เดินกันต่อ
หนูไม่อยากจะส่งวันวันเสาร์แล้วทำคลิปวันศุกร์ ส่งวันเสาร์ทำ
เป็นอย่างนั้นตลอด
ทำคลิปวันเสาร์ตอนกลางคืน
เฮ้ยสวนสวยอ่ะ
ใช่ไหมมึงก็ที่ที่กูบอกไงว่ามันเหมือน Family Time มากเลย
เออ
เมื่อเช้าเมื่อเช้าอีออยชวนกูมึงมาวางของปิกนิกไหม
เอาไหม
เอาไหม
สักวัน
ปิกนิกไหมกูพูดจริงนะ
เนี่ยมึงเวลาประมาณเนี้ย
เนี่ยปิกนิกไหมไม่เนี่ยไงเราก็เอาของมาวางกินกันแล้วเราก็เอาไม้แบดมาเล่นตรงเนี้ย
เออ
เอาไหม
ทำแบบแซนด์วิชมาอะไรแบบเนี้ย
เหมือนชีวิตมึงว่างเนาะ
มึงชีวิตมึงว่างขนาดที่แบบไม่ต้อง
เหมือนกับบาร์บี้
เออไม่มีสอบเลยเนาะอาทิตย์หน้าน่ะ
เครียด
ไม่ก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ก็ได
ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ช่วงสอบ้ซ้ำไง ช่วงนี้ก็แบบ
ใช่ไม่ไปฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนี้ก่อนก็ได้
อืม
เดี๋ยวค่อยอืมเดินหลายรอบเดินหลายรอบไม่ต้อง ไม่งองแงนั่นนะโอรับไอเก่งไปเร็วมึงไอเก่งไปเร็วเตะเตะบอลด้วยได้คนเตะบอลด้วยคนได้ไหมครับป้าบ
กูเหมือนตัวอะไร เออไปน้องน้องเตะบอลทุกคนได้ไหมครับ
ไอเก่งกรีด น้องเออไปเร็วไปเร็วเอ้ยไปเร็วเก่งน้องครับพี่ขอเตะบอลด้วยคนได้ไหมครับ
ติดบอลแบบแมนๆ
อีเก่งกรีดใช่เอาลูกบอลมาให้กูเอามาให้กู
เอาให้กูไหม
นี่เหรอ
อุ้ย
อุ้ยแรงสัตว์ไอ้เหี้ย
อุ้ยเชี่ยลุงแรงแรงเยอะอะอุ้ยมึง มันคือเหมือนไอ้ตรงเนี้ยมึง
ส่วนหอพักแน่
เกาหลีอะที่แบบ
ใช่ไหม เมื่อวานพวกกูก็พูดเหมือนเกาหลี
มันเหมือนมากส่วนหนึ่งที่มัน มึงเคยดูเก๋ไก่ไหมมันจะมีอยู่คลิปนึงที่มันไปฝั่งแพนดอร่า
โอ๊ย ไม่ไป
ไอช่วงนั้นกูยังดู
ไม่ไป ไม่ดู ไม่ดู เออ ไม่ดู
ช่วงนั้นกูยังดูช่วงนี้กูดูอะไรเยี่ยม
อะไรมึงทำเป็นนางเงือกเป็นโอลาฟก็พอไหม
อุ้ยบนเครื่องบนดีกว่า
มึงไม่ มึงไม่พอใจกับการเป็นโอลาฟเหรอ
วิวสวยมาก everyone
อีออยมึงระวังสลายกลายเป็นฟองนะ นี่ไงพาวที่แสดงของชาวของชนเผ่ามุง
ทำไมวะทำอะไรวะ
แต่ก่อนแต่ไร
อ้าวว่าแบบเรื่องกลัวร่มมา
ฝนตกเหรอ
กูไม่เอามา กูไม่เอาลมมา
เปล่าเอามาเผื่อ
อือฮึ
เพื่ออะไรเพื่อ
เอาเลยไหมข้าวข้าวเอาเลยไหม
พาว
เพื่อการแสดง
พาวนี่เรากำลังขึ้นไปหอพักเอเดน
เอยอีเวน
นี่ไงพาวส่วนส่วนข้างหน้าหอ
กลางร่มมันจะแปลก
หอพักเอเดนค่ะอาจารย์ เอ๊ะเราจะไม่เข้าใจ
เคยดูหรือเปล่า
อ่า
เราจะมาเล่าเรื่องโดยย่อนะคะ อาจารย์ไม่อยู่ตรงนี้หรอกหนูรู้
ฆาตกรหล่อมาก
อาจารย์เขาเป็นคนหล่อมากเขาเป็นสามีหนูเองอาจารย์ลองดูไว้
ใช่ไหมเป็นฆาตกรคนเดียวที่หนูไม่โกรธอะ
อ๋อคนที่หัวเราะบ่อยๆ
จริง
ใช่ไหมพาว
ใช่ใช่
อันยอง
อันยอง
น่ากลัว ใช่คนนั้นใช่ไหม
เหยียบไปไปเหยียบเสีย
คนนั้นแหละจ้ะ
อ๋อ ไม่ใช่เปล่าเป็นแฟนของเขาอีกทีนึง
บาอาจารย์จะไปดูนะคะนรกคือคนอื่น
มึง
นี่ค่ะ
ตอนนี้คือเหมาะเหมาะเหมาะกับเพลงอะไรดีเราควรร้องเพลงอะไร
แม่นี้มีบุญ
สายลม จางๆเย็น
คุณอ่านใหญ่รู้
อันใหญ่หลวง
โอ้ยเราควรหนีนะคะอาจารย์เราไม่เข้าใจตรงนี้
เอลิซาบักปะแบบไปเปิดเพลงแม่
มึงสวยมาก สวยมาก
ใช่ไหมเนี่ยกูกับไอ้
ว่าอยู่ๆก็มาชมกันไอ้บ้า
มึง อาจารย์อาจารย์เห็นไหม
เนี่ยกูกับอีออยเป็นอย่างเงี้ยตอนที่มาเดินครั้งแรกแบบโอ้ย
แล้วมันมีสีลุงด้วยปะ
สวยมากเออใช่ใช่
สวยมาก
โอ้ย สวยมากโอ้ย
ไม่น่ารักอ่ะ
มันสบายมากดีมาก
พราวเรามาถ่ายจบมหกนี่ดีไหม
เอาไหม
ได้มาถ่ายจบมหก เหมือนเหมือนรับปริญญาเลยเขาปลด
เราต้องหาตากล้องมึง
มึงจบมหกจะเตรียมได้บุญแค่ไหนแล้วมึง ปีหนึ่งค่อยว่ากัน ไปลงที่ไหน
เชี่ยมึงสวย ดี
ดีค่ะ โดยรวมคือดี
ดีมาก เฮียชอบอ่ะ
แม่มึง
มึงทำไมเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้
มึง มึงทำข้อตกลงก่อนไหม ถ้าสมมติว่าเราต้องแยกย้ายไปคนละมองอ่ะ แล้วพอวันแล้วพอพอตอนจบมาถ่ายมาถ่ายด้วยกัน เอาไหม
ฝั่งทักเลย
เฮ้ย ไม่เห็นกูอะ
ฝั่งทัก
ฉันเห็นท้องฟ้าไหม
ต้องต้องก้มปะ
โอ้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วก้มก้มก้ม
เราต้องซูมงี้ปะ
อีข้าว สัตว์โอเค
อ้าวแต่แค่นี้เหรอ
มึงต่อให้เราอยู่คนมาคนละมหาลัยเราก็ต้องมาถ่ายรูปจบด้วยกันนะ
มึงเราต้องถ่ายรูปจบไปกันอีก
ไม่ก็นี่ไงมึงถ่ายปีหนึ่งแล้วก็ปีสี่ปีหนึ่งก็คือชิปีสี่ก็คือ
ไม่เราต้องถ่ายแบบโมหก
งกใส่เกิลมหกปีหนึ่งสามปีสี่
เรามาถ่ายปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่แล้วก็แบบถ่ายรูปปริญญา
เออ
อาจารย์พวกหนูตั้งอนาคตได้ดีมาก
เรา อาจารย์ขอให้คลิปของอาจารย์เป็นคำสัญญา
แม่
สรุปตีกันตอนมหก แต่ก็ไม่มาเจอกันอีกเลย
กลุ่มแตกแยก ไม่มีอีกแล้ว
ไม่ มึง มึงอย่าแตกแยกไปกับกูนะ ถ้าไม่มีพวกมึงแล้วกูไม่มีใครคบแล้วนะ
ไม่มึงเต็มตัวได้เลย เต็มตัวเลย เนี่ยพรุ่งนี้เตะแล้ว
มึง นี่คือไม่นั่งด้วยกันแล้ว
เออพรุ่งนี้กูหายไปแล้ว
มึง ถ้าไม่พวกมึงอ่ะกูไม่มีเพื่อนคบเลยนะ
แหมกับกูมี
ก็เป็นงูพิษกันอยู่แค่นี้
กูก็ไม่มีเหมือนกันอุ้ยเชี่ยวเสียงสวยมาก
ใช่ไหม안녕하세 요
อ้าว ทำไมไม่สวยแล้ววะ
ฮัลโหล
ก็มึงไม่สวยไง
อุ๊ยน่ารักจังเลย
ไปรีบเดินให้ครบก่อนแล้วค่อยขึ้นมาถ่ายรูป
ฮัลโหล wie geht's
We get เดีย
wie geht's
เราจะมาสอนภาษาเยอรมันวันละคำอาจารย์
คำว่าตืดตืดตืด in my moon อะไร in my moon อะไรสักอย่างหนึง
ไอ้บ้า
Die Schwanz in my Mund อะไรสักอย่างแหละอะไร
อ๋อ
something อะอาจารย์เนี่ยคิดว่าพวกหนูไม่เหนื่อยนะ
มึงอย่ามึงอย่าพูดภาษาเยอรมันเพื่อนมึงเครียดอยู่ แล้วพูดภาษาเขมรกันดีกว่าปรันตุงเตรียง
เฮ้ย It's a good ja
ตรึงรัง
안녕 하 세요
안 녕하세 요 저는
いただきますไม่ใช่
อีตะกันมันคนละภาษา
여보세요
예쁘세요 저는 이입니다 야 예뻐요
มึงเป็นคนเดียวเหรอไอ้สัส
อาจารย์เนี่ยคิดว่าพวกหนูไม่เหนื่อยนะ คือทางแบบมันชันอะ
คือใช่
หอบเลยเนี่ย
อาจารย์
ดูดิเหงื่อเนี่ยติดผมอ่ะ
อาจารย์จะคิดว่าหนูไม่เหนื่อยนะ อาจารย์เห็นไหมว่าความทางมันลาดชันจนเพื่อนหนูต้องตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน
อาจารย์ ขวาย
สามารถทำได้เลยนะ
ไม่สึกโกรธไง
มันหรือไง
บอกตรงตรงเธอนะเธอมึงเห็นตรงนั้นปะ
อะไรอะ
มันคือสระว่ายน้ำของคอนโดเว้ยข้างบนอะ
เป็นต้นไม้อะนะ
เออ ใช่ไหมวะที่เป็นวายไหมวะใช่ไหมหรือคิดเอง
คอนโดอะไรวะ จริงเหรอ
ใช่ใช่
หรือว่าไม่มันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นปะใช่ไหมวะ
ใช่เลยมั้ง
อันไหนคือตึกที่เป็นวายเออ
ใช่ใช่ใช่ไอเดีโออยู่นี่ตรงนั้นแหละ
เออ มันคือสระว่ายน้ำเว้ยกูถามไอ้เบนซ์ว่ามีคนเล่นไหมไอ้เบนซ์บอกไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่
เบนไหนเบนพรชิตา
มึง ไอ้มุกซื้อ Triple Y สามล้าน ไอ้เบนซ์ซื้อสิบเจ็ดล้าน อีเบนซ์ซื้อกี่ห้องอะหรือคนละมัน
ไม่
มันคนละชั้นหรือเปล่า
มึงอย่าลืมว่าเฟอร์นิเจอร์มันก็ต้องแพง
อ่า
เออ อาจจะแบบรวมเฟอร์นิเจอร์อะไรแล้ว
อืมเขาอาจจะต่อเติมเยอะไงแต่ว่ามุกอาจจะไม่อาจยังไม่ได้ต่ออันนี้แค่ห้องอย่างเดียว
อ่า ไม่ไม่มันจองแค่ห้องจองแค่ห้องเออจองแค่ห้อง
ห้องเปล่าๆเนี่ยเหรอวะทำไมมันไปถึงสิบเจ็ดล้านได้อะ
ไม่หรอกไม่ใช่ห้องไม่ใช่ห้องกระเป๋าหรอก
กูจะได้ทองคำไหมเฮีย
มันคงมันคงรวมเฟอร์นิเจอร์แล้วก็แบบมันคงซื้อหลายห้องไหมอะแบบซื้อหลายห้องแล้วก็มาแบบ combine กันอะอืม มันอาจจะตัวใหญ่แล้วก็อยู่ห้องเดียวไม่ไหว
ไอ้บ้ามึงเวอร์มากเฮีย
บายเวอร์อีควายเหยียดด้วย fat shaming อีดอก
อุ้ย
ไม่เถียงเพราะเหยียดจริง
ว่าตอนแรกเราก็เดินสามก้าวแล้วก็เหนื่อยเนี่ยนะ
เหยียดเพื่อนเหรอ เหยียดเพื่อนเหรอเปล่าเหยียดตัวเองนี่แหละอีดอก ไม่ได้ดีไปกับเขาเท่าไหร่หรอก
มึง
ไม่แต่มัน
นินทาเพื่อนออกคลิปเลยเหรอเขาเห็นอยู่ในกลุ่ม
แต่มันแต่ไม่แต่มันแต่มันต้องซื้อ combine แน่ๆแบบ combine ห้องอะ
อาจจะแบบ
มึง เนี่ย
เอามันเป็นของเต็มมันต้องเป็นค่ะ
สิบห้องนอน สามสิบห้องน้ำก็ได้
อาจจะซื้อสักประมาณสามสี่ห้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนกับของไอเนี้ยมหานครอะมันก็มันก็มันก็มีห้องแยกแล้วก็ต้องมาซื้อ
อืม
combine กัน
อยากไปตึกมหานคร
ครอบครัวหรือเปล่า
ใช่ใช่มันจะเป็นห้องแบบตึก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 
ดูแล้วเขาจะไปอยู่ด้วยกันหมดเลยเหรอสามร้อยปี
ไม่มันอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวจะเครียดตั้งไหนห้อง
ตุ้ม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 
เปลืองเขามี เงิน
ฟูเทิร์นไหมอะยังไง
กูเทิร์น
ฟูเทิร์นไหมอะขนาดนั้นแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยมึงแต่มันเหมือนสวนแถวบ้านเราจริงนะพาที่แบบ
ใช่ไหม
เด็กโหวกเวกโวยวายกูไม่คิดว่าจะเจอบรรยากาศแบบเนี้ยที่กรุงเทพอะ
ส่วนหลังบ้าน
มึงมันดีที่นี่มันดีมาก
มันดีที่แบบให้ feel เหมือนกลับบ้านอะ
สวยมากอะตรงเนี้ย ตรงหญ้าเนี้ย
ก็บอกว่าอยากเป็นนาง
อีเหี้ยตรงเนี้ยเหมือนญี่ปุ่นอะที่แบบ
อยากเป็นนางเงือก
สวยมากอาจารย์ แบบสวยไม่ไหว
มึงชมที่นี่ทุกคลิปเลย
ใช่ไหมคลิปเมื่อวานกูก็ชมอย่างเงี้ยสวยมากสวยมาก
จริงเหรอ
สวยมากต้องมาเดินให้ได้นะอาจารย์อย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยในคลิปอะ
อืมใช่
ไหนเราเดินไงต่อวะ เดินวนแบบงง
ของเขาจะเดินลงน้ำเหรอ
เออเปล่า
อาจารย์สวยมากสวยมากตรง
มึงเร็วพอมึงอยากให้คลิปมีอะไรไหม
ๆ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มึงไม่อยากให้คลิปมีอะไรอ่ะพาม
มึงคลิปมันจะมีอะไรตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวาน
พามสิ มึงก็เสียสละดิ
นอกจากหน้ากู
อย่าเลย มึงกลัวไม่น่าดูถ้าคนถือกล้องหรอก อาจารย์สวยมากสวยมากสวยมากตู เกิดเป็นคลื่นสึนามิ
นี่นะคะ แล้วก็แบบเหมือนมันรีวิวสถานที่นะเผื่อแบบใครสนใจ แม่ แม่
หวั่นไหวเลยเขินตั้งแต่ครั้งแรกที่สบตาเธอ
มึงอยากได้ชิงช้า
ตกหลุม รักขึ้นมา
ขึ้นไม่ไหว
ช้าไหม
เธอฉันไม่เดี๋ยวก่อนเดินให้ครบคลิปก่อนค่อยมาเดิน
ไม่ได้ชิงช้า
เออ
หลายหลายรอบมึงหลายรอบไม่ต้องห่วง
กี่นาทีแล้วสิบเอ็ดนาที
คราวนี้ไปไปรอบใหญ่
เอ้ยรอบที่แล้วเราเดินรอบกันหกนาทีอะ
ดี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 
ใช่ ทางนี้ไอ้อ้วน
อุ้ยมีสตาร์บัคด้วยอ่ะอ๋อมันคือแอมปาร์ค
อ้าว ก็เราก็เราก็เรามานั่งกันไง
เออโอ้
ก็ลืม
วันนี้
โอ้ยวันนี้กูต้องไปหาละไอ้นั่นอะที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย
อะไร
ไอ้คนที่มาถ่ายอะแล้วหมูว่าไม่หล่ออะ
ไม่ร
มึงลอู้งไปดูของปปกรรดู
ไม่ไม่ใช่ปะปะเรามาคนเดียวไอ้สัตว์
มันไม่ใช่
อุ้ยอาจารย์เหมือนอยู่แบบอยุธยา
ไม่ต้องสะกิด
ที่มันมีแบบกำแพงอ่ะ
สะกิดทำไมคะ
โครงการเพื่อนช่วยเพื่อน
ข้าว ช่วยให้เพื่อนมีผัว
โอ้ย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 
ข้าว
สัตว์
หิวข้าวเหรอเก่ง
ไปทางไหนวะไปทางนี้หรอ
ทางนี้ไปไปทางนี้ไป
โอ้ทางนี้
เออทางทางนี้ก็ได้ทางนี้
ทางไหนไม่ไม่ทางนี้ก็จะเจอสูง
มันใช่ทางที่ไอ้นี่หรือเปล่า
คือตอนนั้นเรา
อาจารย์อยากฟังพวกหนูร้องเพลงเปล่า
ไปลองไปลองดูดีกว่าไป โอ้ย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 
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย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  I am oil เดินมือมือจะผ่านมือสมมติสมมตินี่คือไอ้เต้าสวัสดผม I am oil
เป็นบ้าเหรอก็ถามว่าเหี้ยอะไร
ใครครับ
ไอเอ็มออย
ใช่ครับ
เนี่ยมือสมมติไอ้เก่งมือสะบัดผมสิสะบัดผมเดี๋ยวสะบัดผมสะบัดผม I am oil
ใช่ครับ
คงงงอะแม่
อยากเดี๋ยว
ไม่ไม่
มีคน
เขาจะไป
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้าด่าหนู
เก่งแล้วก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
มึงมีคำมันทำอย่างพูดแล้วไปเขาจะไปหาใช่ไหม
ย
เออ
เนาะอาจารย์เนาะ
ไม่แน่นะ แล้วพวกเราจะหาไหมถ้ามีคนพูดอย่างนั้น หา
ไม่ แค่หาเฉยๆแล้วก็ไม่ทำเหี้ยอะไรไม่ก็แบบ report ไปเลยอะ
ไม่ก็แบบเฮ้ยนี่มันโชคชะตา นี่มันเนื้อคู่
ใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อ
นี่มันสเปคของฉัน
ใช่
แล้วก็หา
มึง
จีบ
เราถูกทางเหรอมึงเราไม่ถูกทางเหรอ
ทักแชทเลย ก็ใช่ไง
นี่มันที่อุ้ย
อันนี้ก็กูก็เลยบอกอยู่ว่าไอ้ตรงที่เขาเล่นกัน
อุ้ยตรงนี้ไม่เคยเดินมาเลย
เล่นสเก็ตบอร์ด
มึงตอนมตอนมสี่เราไปซุกตัวอยู่ที่ไหนกันมาวะ
ไม่ต้องไปสิหรอแล้วมึงจะกิ้งเลยเว้ย
จริง อื้อข้าสนใจเป็นสเก็ตบอร์ดของกูไหม
มึงมา
โอ้ยตัวใหญ่จัง
อุ้ย
ไหน
มึงไม่เห็นไอ้สัตว์แมวมั้ง
อ๋อ อุ้ยแมวตัวใหญ่จังอาจารย์หมา
อาจารย์ พวกหนูเจอสิ่ง พวกหนูเจอสิ่งลึกลับ
ทรงเป็นนิ่มทรงเป็นทรงเป็นนิ่มเนี่ยก็ฉันเซล
หมาน่ารักมาก
น่ารักจัง
หมาน่ารักมาก มึงคือเราเดินขึ้นนู้นไม่ได้นะเว้ย
ใช่เราก็ต้องเดินวนแล้วก็ขึ้นไป
เฮ้ยมึงน่ารักอ่ะ
โอ้ย
อาจารย์
น้องร้อนน้องร้อน
หมาน่ารักมาก อาจารย์หมาน่ารักมาก
ตรงไหน
น่ารักเหมือนเพื่อนหนูเลย
เหมือนหมาไหมคะ ไอ้กิ่งไอ้กิ่งเข้าหมดคิ้วเร็วเข้าหมดคิ้วเร็ว
น่ารักเนาะอาจารย์เอาไปลง Pinterest ดีไหมอ่ะ
โอ้ โอ้
มึงแต่มันน่ารักจริงๆนะ
จีดี
อาจารย์ถ้าอาจารย์จะเอาคลิปหนูไปลง YouTube อะต้องขอก่อนนะ
สิ
เพราะแบบพวกหนูเซเลบมาก
จริง เดี๋ยวตำรวจจะตามตัวเจอ
มึงอย่าเอาลงนะส่งให้อาจารย์เว้ย
เออ
พวกหนูติดหลายข้อหาเลย
เลี้ยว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 นี่เลี้ยวเลี้ยว
ฮะ
ที่อะไรหรอ
ไหน
มึงน้องๆเขาเล่นอะไรกันอะตอนแรกกูนึกว่าเป็นสนามเด็กเล่นแต่แต่ไม่ใช่น้องๆเขาแบบเครื่องเล่นทิพย์
ที่เด็กเล่น เล่นพ่อแม่ลูก
เครื่องเล่นเทวดาอุ้ยพอเล่น
เฮ้ยมึงน่ารัก
โอเค
พ่อแม่ลูก
มาก
อาจารย์เราก็พอกันแค่นี้นะคะ
น้อง
เดี๋ยวพวกหนูก็จะเดินต่ออาจารย์ไม่ต้องห่วงแต่เห็นคลิปมันจะเต็มแล้วเราก็เลยจะลาไปก่อน ทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะอาจารย์ถือว่าหนูทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย
ห้ามให้ผมติดศูนย์นะ